บทที่ เก้า เส้นตรงและมุมนะครับ เก้าจุดหนึ่ง จุดและเส้นตรง จุดคืออะไรนะครับ จุดใช้ใช้สำหรับบอกตำแหน่ง เขียนแทนด้วยอักษรตัวเดียว เช่นตัว A อย่างนี้ อ่านว่าจุด A นะครับ เขียนแทนด้วยเลข A ตัวเดียว หรือกอไก่อย่างนี้ก็อาจจะบอกว่ามันก็คือจุดกอไก่ ขอไข่ก็คือจุดขอไข่ลักษณะนี้นะครับ เขียนแทนด้วยอักษรกอไก่ขอไข่อย่างนี้ก็ได้ นะครับ ลักษณะนี้ก็คือจุดนั่นเอง ต่อมาเส้นตรงคืออะไรนะครับ เส้นตรงก็คือ เส้นที่มีความยาวไม่จำกัดนะครับนะความยาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรียกว่าเส้นตรง สามารถลากผ่านจุดสองจุดใดๆ โดยใช้ระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับนะอย่างเช่นเรามีจุดสองจุดเนี่ยนะครับนะจุดสองจุด จุดกอไก่กับขอไข่ เราลากผ่านลักษณะนี้นะครับ ลากยังไงก็ได้ให้ไปเจอขอไข่ อย่างนี้ก็เรียกเส้นโค้ง แต่ถ้าเราลากตรงๆมาเลยนะครับนะเป็นระยะทางที่สั้นที่สุด นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นตรงนะครับ เส้นตรง นะครับ กรณีนี้ก็เรียกว่าเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้ง นะครับ เส้นตรงก็คือลากระยะสั้นสุดนะครับนะ ระยะสั้นที่สุดนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเส้นตรงนะครับ เส้นตรง เขียนแทนด้วยตัวอักษรสองตัวเช่น เส้นตรง เอ บี เขียนแทนด้วยนะครับ เอ บี แล้วมีลูกศรอยู่ข้างบนนะครับนะเป็นเส้นแล้วมีลูกศรอยู่ข้างบน อย่างนี้เรียกว่าเส้นตรง เอ บี นะครับ เส้นตรง เอ บี สัญลักษณ์ของเส้นตรงนะครับ มีหัวลูกศรทั้งสองข้างนะครับ หัวลูกศรทั้งสองข้าง อย่างนี้เรียกว่าเส้นตรง แสดงว่าเส้นตรงมีความยาวไม่จำกัด ก็คือไปได้เรื่อยๆนะครับ สองข้างเลยนะครับ ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีสิ้นสุดนะครับ เรียกว่าเส้นตรง เส้นตรง นะครับ ความยาวไม่จำกัด อันนี้สำคัญนะครับ ความยาวไม่จำกัด เราสามารถต่อเส้นตรงออกไปตามทิศทางหัวลูกศร โดยไม่มีสิ้นสุดนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ จึงไม่มีนะครับ จุดปลายทั้งสองข้างนะครับ จุดปลายของทั้งสองข้างก็คือไม่มี เส้นตรง เอ บี นะครับ อาจจะเขียน บี เอ ก็ได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ บี เอ นะครับ เอ บี กับ บี เอ อย่างนี้ถือว่าเหมือนกันนะครับ ถือว่าเหมือนกัน จะเขียนยังไงก็ได้ นะครับนะไม่มีจุดปลาย คือไปได้เรื่อยๆ นิยามตัวต่อมาคือคำว่าระนาบนะครับ ระนาบเป็นบริเวณที่มีขนาดไม่จำกัด มีมิตินะครับ เป็นได้แก่ระนาบ เอ็กซ์ วาย นะครับนะ นะครับ มีมิตินะครับ เรียกนะ ยกตัวอย่างเช่น เอ็กซ์ วาย อย่างนี้ ก็เรียกว่าระนาบ เอ็กซ์ วาย นะครับนะมีมิติ นะครับ มีมิตินะครับนะเรียกว่าระนาบ เอ็กซ์ วาย นะครับนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนะ เรามาดูสมบัตินะครับนะของจุดและเส้นตรงก่อน